โอ้โอยพาเธอลงดำน้ำไปดูปลา ดูปลาดาวมาน้ำและลงมาดาดีดาโอ้โอยให้น้ำมันฉลามนี่นาแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าแล้วเธอจะกลัวหรือเปล่าฉลามน่ะชอบงับคุณ ส่วนผมน่ะชอบคุณงับแบบว่าผมแค่หลงรักคุณ ไม่เคยเป็นมาก่อน
Okay, are you ready? Put let me tell you what to do. Let's go. Uh, look at it, get it just like that. Walk it, it, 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 walk it.
หมดกัน ทุกซอกทุกมุมเลยค่ะ
อ๋อ วันนั้นคือก่อนก่อนหน้าที่จะก่ออิฐนะคะ คือบ้านพักครูน้ำมันไหลท่วมเข้ามา ใช่ค่ะ ก็คือมันไหลตอนนั้นฝนตกหนักมากแล้วแบบว่าน้ำป่าเนาะจากเขาลงมา แล้วไหลท่วมประมาณเท่าไหร่จอยท่วม
ประมาณตาตุ่มอะ
ตะตุ่มค่ะ
คนเป็นกันหมดไหมเนี่ย เป็นกันหมดเหรอไปเรียนรู้มาจากไหนกัน
เออน่าจะใช่เนาะใช่
วันจันทร์
ทีนี้
ไม่เราอะก่อวันอังคาร
เราขึ้นมากันน้ำไว้
กันน้ำไว้
อย่างน้อยก็คือไม่ให้ซึมเข้ามาในบ้านเนาะ
คือน้ำมันท่วมบ้านพักครูนะ
ใช่ค่ะวันนั้นวันนั้นวันนั้น
แล้วก็
ใช่ค่ะ
หรือไง
ก็คือว่าตอนชั่วโมงนั้นคือน้องๆอ่ะเรียนกับครูกิ๊กก็คือเป็นชั่วโมงกิจกรรมละ
ทำให้
พูดถ่ายกันเล่น
ถ่ายกันเล่นๆกล่าวว่าแบบ เออ ตอนแรก
ทุกคนเลยเหรอ
ใช่ นี่ก็เคยน้องเคยทำตอนบ้านใช่ไหมบ้านตัวเองใช่ไหมแบบ
อ๋อ วัน วันเกิด เราต่ำอืมน้ำ
ใช่ค่ะ
ก็ไหลลงมาที่ว่าไป ไป ตรงไปก่อกั้นน้ำ
ก็
สระบุรีมันจะทักไปก่อนไง
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวหนู
งบประมาณเนี่ยมันก็ต้องรอตั้งว่าไว้ทำไงทีนี้ทำแค่ปัญหาเฉพาะหน้าไปก่อนแล้วฝนมา
อันนี้ก็เฉพาะหน้าไปก่อนใช่ค่ะ
มาฝนนั้นมาแบบว่าครั้งเนี้ยเยอะกว่าครั้งก่อน
ใช่
อ๋อนี่ในในนี่เหรอ
ค่ะตรงนี้ที่น้องทำเนี่ยค่ะ แล้วก็ TikTok
ครูส่งภาพ TikTok มาให้ผม
ได้ค่ะได้
ที่เลยครับ
โอ้ส่งตอนนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เนี่ยค่ะกำลังกด อิฐมอนสีแดงตรงเนี่ยค่ะ ตรงนี้ตรงนี้ค่ะตรงข้างในนี้ ที่กั้นตรงนี้ คือตอนแรกคุณครูคือเริ่มทำตรงนี้ บอกคุณน้า
พ่อเป็นช่างว่า
จำ
ต้องมาเดี๋ยวต้องมาแล้วมา ดูก็ด้วย
เออน้ำมันไหลใช่ไหมเออต้องฟังติ๊กต้องงง
ตอนนี้เด็ก
ตอนน้ำให้
เดี๋ยวดูให้ดู
รูปตอน